มีคนหัวใจวายตาย ในหมู่บ้านที่เราไปสมัครงานวันก่อน เฮ้ย นี่มันป้าคนนั้นนี่นะ เฮ้ย วันนั้นหรือเปล่าเนี่ย ใช่จริงๆด้วยเฮ้ยผมขี้ขโมย ผม
คนอย่างแกมันไม่สมควรได้รับการอภัย อย่าอยู่เลย
อืม ซื้อ iPhone ใหม่ เล่นดีจริงๆเลย เฮ้อโอ๊ยเจ็บ เป็นอะไรอ่ะ โอ๊ยหายใจไม่ออก
ช่วงนี้นี่เงินไม่ค่อยมีเศรษฐกิจไม่ค่อยดีกะว่าจะมาสมัครงานที่นี่หน่อยเขาก็รับคนสวนใหม่ๆแล้ว เอ๊ะ ทำไมป้าคนนั้นมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ แถมมีโทรศัพท์ iPhone รุ่นใหม่ซะด้วย คนแก่ๆก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ หลับไม่รู้จักที่จักทาง ถ้าได้ iPhone เครื่องนี้ไป น่าจะขายได้ประมาณ 25,000 25,000 นี่อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะเนี่ย ไปดีกว่า ในที่สุดฉันก็เอา iPhone ไปขายไม่ต้องทำงานไปตั้งเดือนหนึ่งขายได้ตั้ง 27,000 นี่ ดูข่าวทักหาสาวหน่อยจะพาไปเลี้ยงชาบู เอ๊ะ ข่าวใน Facebook มีคนหัวใจวายตาย ในหมู่บ้านที่เราไปสมัครงานวันก่อน เฮ้ย นี่มันป้าคนนั้นนี่นะเฮ้ย วันนั้นหรือเปล่าเนี่ย ใช่จริงๆด้วย ไม่เป็นไรหรอก เราแค่เอาของเข้ามา ไม่ได้ทำร้ายเขาสักหน่อยเฮ้ย อยู่ดีๆอากาศก็หนาวขนก็ลุก รีบเดินกลับบ้านดีกว่าเฮ้ย อากาศหนาวจังเลย อากาศหนาว
ไอ้คนใจบาป เห็นคนแก่เป็นลม แทนที่แกจะช่วย แกกลับมาขโมยของของฉันอีก
ผมไม่ได้ตั้งใจผมนึกว่าป้านอนหลับอยู่
คนอย่างแกอย่าอยู่เลย
วิ่งดีกว่า ดักไปหมดแล้ว อยู่นี่ ปล่อยผมไป ปล่อยผมไป ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ปล่อย
คิดว่าจะหนีฉันไปไหนได้เหรอ
ผมผิดไปแล้วพี่จ๋า ผมไม่ได้ตั้งใจผมขี้ขโมย
คนอย่างแกมันไม่สมควรได้รับการอภัย อย่าอยู่เลย
นัตถิกัมมังสมพลัง นี่แหละผลกรรมของคนที่ชอบขโมยของคนอื่น โดนผีหลอกจนเป็นบ้า เพราะฉะนั้นจงทำความดีอย่าเบียดเบียนคนอื่นกันนะครับ นี่ไม่ใช่อาจารย์ยอดแต่นี่คืออาจารย์กรเองด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ